ชอนบุรณะฮิรันปรากฏต,ตัวแล้วเผยยอดที่แท้จริงของเงินบริจาคได้1.3ล้านบาทจากกรณีของนายชอนบุรณะฮิรันไลฟ์โค้ชและนักพูดสร้างแรงบันดาลใจชื่อดังถูกสังคมตั้งข้อสงสัยเรื่องเงินรับบริจาคช่วยอาสาดับไฟป่าดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ต่อมาเจ้าตัวออกมาชี้แจงว่ามียอดบริจาคเป็นจํานวนเงิน800,000บาทแต่ก็ยังถูกตั้งข้อสังเกตถึงการใช้เงินผิดวัตถุประสงค์และการใช้เงินกว่า250,000บาท จ้างตัวเองทําคลิปโปรโมทโครงการนั้นก่อนที่จะหายตัวไปนาน10วันล่าสุดชอยบุรุณะฮิรันได้โพสต์คลิปวิดีโอลงบน f c e e o o o k แฟนเพจส่วนตัวซึ่งแจ้งกรณีดังกล่าวโดยยอมรับว่าเป็นความไม่รอบคอบของตนเองที่แจ้งในเพจว่ายอดบริจาคคือ875741บาท53สตางค์แต่ที่จริงแล้วในบัญชีมีเงินเข้ามาจำนวน 1,338,644าน4 4บาท1สตางค์โดยโพสต์ของชอยระบ,บุว่าวันที่27มิถุนายนเกิดคำถามขึ้นจากเพจหนทางออนไลน์เข้ามาเรื่องการบริจาคณเวลานั้นผมรู้สึกเป็นห่วงและมีจตนาที่จะแสดงความบริสุทธิ์ใจจึงได้รีบร้อนออกมาชี้แจงทางโพสต์ใน Facebook ผมขออภัยในความไม่รอบคอบในการจัดการการบริจาคทั้งหมดความละหลวมในการนำเสนอข้อมูลในชุดแรก สื่อสารไปตั้งแต่ยังรวบรวมข้อมูลไม่ครบถ้วนดีวันนี้ผมรีบร้อนอยากรีบสื่อสารให้เร็วที่สุดเพราะห่วงความรู้สึกเพื่อนๆที่ไว้ใจผมและบริจาคเข้ามาจึงสื่อสารข้อมูลตัวเลขออกไปไม่ครบถ้วนณนะเวลานั้นผมไม่ได้อยู่บ้านและไม่ทันได้เช็คให้รอบคอบจึงรีบให้ทีมงานสรุปยอดเท่าที่มีใบเสร็จที่รวบรวมไว้และยืนยันได้ณเวลานั้นโดยได้แจ้งในเพจไปว่ายอดบริจาค 8 7, 55, 7 47, 5 7 4 1บาท53สตางค์แต่ที่จริงยอดนั้นคือยอดที่ได้ใช้ไปโดยรวมจากใบเสร็จในขณะนั้นภายหลังเมื่อตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนก็พบว่ามียอดที่ใช้ไปตามใบเสร็จทั้งสิน้น9 9 15, 1 5 4 1บาท36สตางค์และในบัญชีก็มีเงินเข้ามาในช่วงเวลาที่รับบริจาคทั้งสิน้นเป็นเงิน1,338,644บาท1สตางค์ ในทันทีที่ทราบว่ามีข้อมูลตกหล่นจึงคิดว่าควรมีหน่วยงานกลางที่เชื่อถือได้เข้ามาตรวจสอบในวันที่29มิถุนายนผมรีบยื่นจดหมายถึงหน่วยงานในจังหวัดเชียงใหม่ขอความอนุเคราะห์ให้จัดทีมเข้ามาตรวจสอบสเตตเมนต์บัญชีที่รับบริจาคและบัญชีอื่นๆรวมทั้งใบเสร็จผมได้แสดงหลักฐานทั้งหมดต่อเจ้าหน้าที่ในวันที่2กรกฎาคมที่ผ่านมาที่จังหวัดเชียงใหม่แสดงให้เห็นว่าผมไม่ได้นำเงินส่วนใดไปใช้เรื่องส่วนตัวเลย ทั้งนี้มีผู้บริจาคสามารถที่ขอคืน2รายได้ดําเนินการคืนเงินแล้วรายละ100บาทและ200บาทจํานวนรวม300บาทจากการที่ผมไม่รอบคอบคิดไม่ถี่ถ้วนในการจัดการบริหารเงินบริจาคผมขอน้อมรับคําแนะนําจากผู้ใหญ่และสื่อต่างๆที่ปรารถนาดีผมขอแสดงความรับผิดชอบโดยจะรวบรวมเงินบริจาคทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์ส่งมอบให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ในการช่วยเหลือเรื่องไฟป่าต่อไป จำนวนเงินดังนี้ยอดบริจาคตั้งแต่วันที่30มีนาคมถึง30เมษายนการโอนเข้าจำนวน5,974ครั้ง Statement 167แผ่นเป็นเงินจำนวน1,338,644บาท1สตางค์รวมกับ1เงินอีกส่วนที่เข้ามาในบัญชีบริษัทและบัญชีส่วนตัวที่จำนวน41ครั้งรวมเป็น3,501บาท95สตางค์ ซึ่งเราสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเงินที่ผู้โอนมีเจตนาเพื่อร่วมบริจาค 2. เงินที่เข้ามาหลังจากการปิดรับบริจาควันที่1พฤษภาคมถึงวันที่28มิถุนายนมีผู้โอนเข้ามาอีก50ครั้งเป็นยอดรวม4,189บาท92สตางค์เงินที่เข้ามาหลังจากปิดบริจาคหลังจากวันที่29มิถุนายนถึง2กรกฎาคมมีผู้โอนเข้ามาอีก49ครั้งเป็นยอดรวม 551บาท85สตางค์รวมจำนวนทั้งหมดหลังจากนำเลขบัญชีออกจากโพสต์รับบริจาค4741บาท77สตางค์รวมจำนวนเงินทั้งหมดที่ทจะส่งมอบ1,346,887บาท73สตางค์เมื่อได้ส่งมอบให้แก่หน่วยงานเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์แล้วผมจะแสดงความคืบหน้าให้ทราบต่อไปสวัสดีครับผมชอนบุรนาฮิรัน ผมขอโทษที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจในสังคมไทยในช่วงที่ผ่านมาผมไม่ได้ลบหนีหายไปไหนแต่เวลาที่ผ่านมาผมใช้เวลาในการรวบรวมข้อมูลเพื่อนำมาชี้แจงในวันนี้ผมขอชี้แจงเรื่องการบริจาคผมพักอาศัยอยู่ที่เชียงใหม่เป็นเวลาสองปีและได้รับผลกระทบอย่างมากเรื่องหมอกควันและไฟป่าผมมีความทุกข์และมีเจตนาที่จะช่วยปัญหานี้มาโดยตลอด ทันทีที่ผมเห็นเพื่อนประกาศทาง Facebook ผมได้เห็นภาพความเสียหายรุนแรงจากไฟป่าผมจึงรู้สึกอยากมีส่วนร่วมในการกระจายข่าวทันทีโดยการเปิดรับบริจาค42นาทีแรกได้โพสต์เป็นบัญชีกองทุนลมหายใจจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งน่าจะเป็นช่วงที่คนบริจาคเกยอะที่สุดในคืนนั้นพี่โตโน่ผักกินได้ติดต่อมาว่าขอร่วมบริจาค โดยการโอนเข้าบัญชีชอนเนื่องจากไว้วางใจและความคล่องตัวในการจัดการเงินจากนั้นผมเลยเข้าใจผิดว่าผมต้องเปลี่ยนบัญชีในโพสต์มาเป็นบัญชีตัวเองผมดำเนินการรวดเร็วไม่มีการเตรียมตัวใดๆวันที่30มีนาคม3ทุ่ม37ได้เปลี่ยนเป็นเลขบัญชีชื่อตัวเองซึ่งบัญชีนี้เปิดไว้นานแล้วเพื่อการสนับสนุนรายการสัมภาษณ์ของผม บัญชีนี้เป็นบัญชีที่เปิดตั้งแต่ปี62ไม่รวมกับเงินส่วนตัวเปิดไว้สำหรับลูกเพจที่อยากสนับสนุนรายการสัมภาษณ์ที่ไม่มีสปอนเซอร์ให้เราได้ใช้กับอุปกรณ์การถ่ายทำค่าเครื่องบินและที่พักของแขกรับเชิญโดยผู้ชมรับชมโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายดังนั้นมีเงินค้างไว้อยู่ในบัญชีนี้9 1 8 6 8 6 9สตาง รายการนี้ได้สัมภาษณ์บุคคลที่เป็นแบบอย่างหลายท่านยังต่อเนื่องและในช่วงกลางเมษายนเมื่อมีเงินบริจาคมาหลายแสนผมมีเจตนาที่จะนำเงินที่ได้รับบริจาคไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับไฟป่าให้มากที่สุดและส่งไปอย่างองค์กรที่น่าเชื่อถือผมจึงได้ปรึกษากับบนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งทันทีที่ได้ปรึกษาก็ได้ตระหนักว่าการรับบริจาคควรมีการวางแผนที่รอบครอบถี่ถ้ถวน ควรมีหลักฐานต่างๆเก็บไว้และสามารถชี้แจงได้จึงได้นำเลขบัญชีออกจากโพสต์ทันทีในวันที่30เมษายนจากนั้นให้ทีมงานไปสอบถามถึงแนวทางการช่วยเหลือให้เกิดประโยชน์จริงๆในเรื่องไฟป่าได้รับข้อมูลว่านักขนาดนั้น มีการปิดรับบริจาคเงินและมีสิ่งของที่คนนำมาบริจาคค่อนข้างล้นจนเป็นภาระในการจัดเก็บของทีมอาสาสิ่งที่เป็นที่ต้องการมากที่สุดในตอนนั้นคือเครื่องเป่าแรงดันสูงและหน้ากากซึ่งทางเราไม่สามารถจัดหาได้ในเวลานั้นเราจึงกลับมาคิดกันอีกครั้งว่าอะไรที่เราสามารถทำได้ในทันทีและเป็นสิ่งที่เราถนัด ด้วยความที่เราเป็นนักผลิตสื่อทางออนไลน์และมองเห็นว่าทุกครั้งที่เราผลิตสื่อเราจะได้เรียนรู้พร้อมกันไปด้วยเราจึงคิดกันเองว่าจะนำงบส่วนหนึ่งเตรียมไว้เพื่อสร้างความตระหนักรู้ป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าในอนาคตส่วนนี้เป็นจุดเริ่มต้นของความไม่รอบคอบในการจัดการของผมครับ เราได้เข้าไปทําความรู้จักชาวเผ่าประกากยอร่วมกิจกรรมที่เราสามารถทําได้นะเวลานั้นเรียนรู้บันทึกภาพตัดต่อเพื่อมีจุดประสงค์ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและสิ่งแวดล้อมซึ่งในวันนี้มีคลิปที่ตัดต่อไว้และเผยแพร่ไปแล้ว3คลิปและยังไม่ได้เผยแพร่อีก2คลิปโดยเงินที่ได้มาจากการรับบริจาค ไม่ได้นำมาใช้เป็นค่าจ้างทีมงานแต่เตรียมไว้สำหรับการจ่ายค่าโฆษณาให้กับทาง Facebook เท่านั้นระหว่างที่ได้ใช้เวลาศึกษาปัญหาหมอกควันไฟป่าที่เชียงใหม่ก็ได้เกิดวิกฤตโควิดที่รุนแรงและเร่งด่วนผมได้คิดแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบ่งเงินที่ได้รับบริจาคมาด้วยส่วนนี้จากที่ได้รับการร้องขอจากโรงพยาบาลที่ขาดแคลนเข้ามานี่คือความไม่รอบคอบอีกจุดที่ผมผิดพลาด ไม่ได้สื่อสารให้แก่ผู้บริจาคทราบด้วยเจตนาที่จะช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนณเวลานั้นในวันที่27มิถุนายนเกิดคำถามขึ้นจากเพจหนึ่งในออนไลน์เรื่องเกี่ยวกับการรับบริจาคผมมีเจตนาแสดงความบริสุทธิ์ใจจึงได้รีบร้อนออกมาชี้แจงในโพส์ตใน Facebook ผมขออภัยในความไม่รอบคอบในการจัดการเงินบริจาคทั้งหมดความละหลวมในการนำเสนอข้อมูลในชุดแรก สื่อสารไปตั้งแต่ยังไม่รวบรวมข้อมูลให้ครบถ้วนวันนั้นผมรีบร้อนอยากสื่อสารให้เร็วที่สุดเพราะห่วงความรู้สึกของเพื่อนๆที่ไว้ใจผมและบริจาคเข้ามาจึงสื่อสารข้อมูลออกไปไม่ครบถ้วนณนะเวลานั้นผมไม่ได้อยู่บ้านและไม่ทันเช็คให้รอบคอบจึงรีบให้ทีมงานสรุปยอดเท่าที่มีใบเสร็จที่รวบรวมไว้และยืนยันได้ณนะเวลานั้นโดยแจ้งในเพจไปว่า มียอดบริจาค875,741บาท53สตังค์แต่จริงๆยอดนั้นเป็นยอดที่รวบรวมจากใบเสร็จซึ่งผมได้ใช้คำผิดภายหลังเมื่อตรวจสอบยังถี่ท่วนก็พบว่ามียอดที่ใช้ไปตามใบเสร็จทั้งสิ้น9,91,541บาท36สสตังค์ และในบัญชีนี้มีเงินเข้ามาในช่วงรับบริจาคทั้งสิ้น1,338,644าสบาทจุดศูนยนึงสตางค์ในทันท,ทีที่ทราบว่ามีข้อมูลตกหล่นผมจึงคิดว่าควรมีหน่วยงานที่น่าเชื่อถือมาตรวจสอบในวันที่29มิถุนายนผมรีบยื่นจดหมายหลักฐานทั้งหมดที่ผมให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจทั้งบัญชีบริษัทสเตเต,ตเมนต ส่วนตัวเราก็สเตทเมนต์เปิดรับบริจาคที่แสดงต่อเจ้าหน้าที่ที่กรุณาได้มาตรวจสอบตั้งแต่วันที่2กร,รกฎาคมที่ผ่านมาเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจให้เห็นหลักฐานว่าผมไม่ได้นำเงินไปใช้เรื่องส่วนตัวเลยทั้งนี้มีผู้บริจาค2รายที่ของเงินคืนและได้ดำเนินการคืนเงินแล้วรายละ100บาทกับ200บาทรวมเป็น300บาท จากการที่ผมไม่รอบคอบคิดไม่ถี่ถ้วนในการจัดการเงินผมขอน้อมรับคำแนะนำจากผู้ใหญ่และสื่อต่างๆที่ปรารถนาดีผมขอแสดงความรับผิดชอบโดยจะรวบรวมเงินบริจาคทั้งหมดทุกบาททุกสตังค์ส่งมอบให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ในการช่วยเหลือไฟป่าต่อไปสรุปยอดบริจาคตั้งแต่วันที่30มีนาคมถึง30เมษายน การโอนเข้าจํานวน5,974ครั้ง Statement 167แผ่นเป็นจํานวนเงิน1,338,644.01สตังรวมกับเงินอีกส่วนที่เข้ามาในบัญชีบริษัทและบัญชีส่วนตัวที่จํานวน41ครั้งเป็นยอดรวม3,501บาท95สตาง ซึ่งเราสันนิษฐานว่าอาจเป็นเงินที่ผู้โอนมีเจตนาบริจาคและส่วนสุดท้ายเงินที่เข้ามาหลังจากปิดการบริจาคในวันที่1พฤษภาคมถึง28มิถุนายนมีผู้โอนเข้ามาอีก50ครั้งเป็นยอดรวม4,189บาท92สตางและเงินที่เข้ามาหลังจากปิดบริจาคหลังจากวันที่29มิถุนายนถึง2กรกฎาคมมีผู้โอนเข้ามาอีก49ครั้ง เป็นยอดรวม551บาท85สตางค์รวมจำนวนทั้งหมดหลังจากนำเลขบัญชีออกจากโพสต์รับบริจาค4741ับาท77สตาง์รวมยอดเงินทั้งหมดที่จะส่งต่อเพื่อประโยชน์ไฟป่า1,346,887านบาท73สตาง์เมื่อผมมอบเงินทั้งหมดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับไฟป่าให้ครบแล้ว เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตในเพจอีกทียางไรก็ตามไม่มีวันไหนที่ผมจะไม่คิดและรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมขอโทษที่ทำให้ครอบครัวเพื่อนๆและแฟนๆต้องเป็นห่วงผมและรู้สึกกังวลในช่วงเวลาที่ผ่านมาผมขอโทษในการสื่อสารทุกๆอย่างที่ไม่ถูกต้องและเหมาะสมและก่อให้เกิดความรู้สึกที่ไม่ดี และขอขอบคุณทุกๆคำติชมคำวิจารณ์ในทุกมุมจากสังคมจากสื่อรวมถึงกําลังใจของทุกคนในช่วงเวลาที่ลำบากที่สุดในชีวิตของผมผมได้รับกําลังใจและผมจะจดจำเป็นบทเรียนในสิ่งที่ผมพลาดไปผมจะไม่ทำผิดซ้ำเดิมอีกครั้งผมจะไม่หมดกําลังใจ ผมจะไม่ทิ้งความตั้งใจซึ่งผมทำคนเดียวคงไม่สำเร็จพลังของเพื่อนๆเ,เป็นพลังสำคัญของผมทุกเสียงด่าเสียงติเสียงชมมีความหมายต่อผมให้ผมได้เรียนรู้ชีวิตว่าผมจะต้องใช้ชีวิตด้วยความระวังและมีสติต่อไปขอบคุณครับผมชอนบุรณาฮิร